หลายคนอาจจะเคยดูแล้วหรือไม่แน่ใจว่าไม่เคยดูนะครับแต่อาจารย์แนะนำนะครับว่าไปลองหาดูเอานะครับอันนี้เขามี story อยู่ประมาณ 4-5 เรื่องนะครับในนั้นเขาก็พูดเรื่องของเกี่ยวกับกีฬา มีซึบาซาสลัมดัง มีใครเป็นแฟนคลับซื้ออะไรนะสแลมดังมั้งสกุลางิมีไหม
อาจารย์สายดูหรือเปล่า
<laughs> มีใครดูสกุลางิไหม อาจารย์ดูครั้งแรกนี่คือช่วงอยู่มัธยมนะฮะเล่นบาสก็ประมาณนี้แหละ
โอเค
นะครับไอซึกุรางิเนี่ยด้วยความที่มันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรความงี่เง่าอ่ะความงี่เง่าอ่ะอีเด็กมัธยมคนหนึ่งแล้วอยู่ๆมาเล่นบาสเกตบอลเพราะว่า ไม่ได้ชอบหรอก <laughs> แต่แค่เอาชนะแต่กลายเป็นว่าเอาชนะเพราะว่าอยากมาแล้วใกล้ชิดผู้หญิงคนหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นเชิญชวนให้คนมาเล่นกีฬาบาสเกตบอล
เย็ดดู เย็ดดู
ไอ้กีฬาที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยคุณรู้ไหมมันประสบความสำเร็จมากๆเลยนะในประเทศญี่ปุ่นนะอาจารย์ขอเปิดควบคู่ไปด้วยนะเดี๋ยวพูดไปด้วย เปิดให้คุณดูไปด้วย มวย ในญี่ปุ่นก็ฮิตนะครับ หลังจากมีกีฬาอะไรพวกนี้ทำมาเป็นมังงะ โอ้ กีฬาพวกนี้ที่พูดถึงเนี่ยคุณเชื่อไหมมีอัตราการเติบโตในญี่ปุ่นเนี่ยคนนิยมฮิตเล่นกันตรึม นะครับตรึมเลยต้องใช้คำว่าตรึมคนไม่ได้ฮิตแต่เฉพาะเบสบอลแล้วนะฮะ อย่างบาสเกตบอลเนี่ยในญี่ปุ่นตอนนี้ทุกวันนี้เป็นลีกหนึ่งที่น่าสนใจมากที่สุดลีกหนึ่งในเอเชียนะ ถ้าคุณไปหาข้อมูลเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยแม้กระทั่งกีฬาวอลเลย์บอลถ้าคุณดูนะกีฬาวอลเลย์บอลตอนนี้ มีนักกีฬาหญิงนะฮะที่ไปเล่นใน ญี่ปุ่นพอรู้ไหมว่ามีนักกีฬาหญิงไทยแล้วเราไปเป็นเล่นอาชีพในญี่ปุ่น
ทัดดาว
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 ใช่
แล้วก็บีมค่ะ
ถามว่าทำไมเขาต้องเอาคนในอาเซียนไปเล่น คุณรู้ไหมมันเป็นกลยุทธ์อะไร เนี่ยมันเป็น strategy ที่อาจารย์กำลังพูดเมื่อกี้แหละ คุณรู้ไหมทำไมเขาต้องเอาคนในอาเซียนไปเล่นหรือแม้กระทั่งฟุตบอลเจลีกทำไมต้องมีเจชนาธิปทำไมต้องมีธีราทรบุญมาทัน หรือแม้กระทั่งบาสเกตบอลตอนนี้อาจจะยังไม่มีนักกีฬาไทยเขาไปเล่นในลีกญี่ปุ่นฮะแต่ตอนนี้มีนักกีฬาไทยไปเล่นในลีกไต้หวัน ลีกของไต้หวันบาสเกตบอลอาชีพนะฮะมีนักกีฬาไทยไปแล้วนะฮะ อันเนี้ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะเพราะว่าเขาต้องการกำลังจะทำอะไรทำให้คอนเทนต์ของเขาก้าวไปสู่ระดับโลกครับ พยายามสร้างสรรค์สื่อดิจิตอลนอกจากไอ้มังงะที่มันดูสวยงามที่พวกคุณกำลังดูเนี่ยในที่ Main Stand กับมัดแมทเดอะแมทเตอร์เขาทำกันเนี่ยเขา collab กันเนี่ยทำซีรีส์นี้เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาพยายามสื่อสารพวกเราครับ ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันสร้างแรงบันดาลใจแล้วมันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้ไกลเกินพวกคุณหรอก นะครับเห็นไหมคุณดูนะการ์ตูนมันก็จะมีความเวอร์มา นะครับ หรือแม้กระทั่งบางเรื่องเช่นวิ่ง ที่ญี่ปุ่นมันมีการวิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าเอคิเดนนะครับถ้าใครไปติดตามนะครับเขาทำการ์ตูนเรื่องเกี่ยวกับเอคิเดนนะครับคือการวิ่งของนักเรียนนะ มันเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากเลยของญี่ปุ่นเพราะอะไรวะ ปีหนึ่งนอกจากเบสบอลแล้วเอคิเดนคือการแข่งขันกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอันหนึ่งของญี่ปุ่นนะเขาวิ่งกันข้ามเมืองเลยนะฮะ ผลัดเขาเรียกวิ่งผลัดมาราธอน <laughs> เมืองไทยไม่มีหรอกครับ เมืองไทยร้อนนะวิ่งกันตายไม่ไหวแต่ถามว่าเขาก็สามารถสร้างจนมาเป็นคอนเทนต์นะให้คนสนใจได้โอ้โหเยอะมากเลยลูก เยอะมากเลยครับเยอะจน กลายเป็นประเพณีอาจารย์ใช้คำว่าจากความสนใจกลายเป็น ความน่าสนใจแค่อยากดูอยากรู้อ่ะกลายเป็นประเพณี เป็นประเพณีที่ใหญ่มากเลยนะฮะ ของญี่ปุ่น หรือแม้กระทั่งกีฬาอื่นๆพยายามจะมีตัวตนแล้วอัพขึ้นมาเรื่องพวกนี้ เยอะมากนะอันนี้อาจารย์พยายามทำให้คุณรู้สึกว่าเนี่ย มันไม่ได้ไกลเกินตัวพวกเราหรอก จริงมันถ้าเรามีความสามารถในการที่จะไปยืนณจุดนั้นมันก็สามารถทำได้ครับเมืองไทยเราก็ทำได้ครับทุกวันนี้พยายามเป็น คอนเทนต์ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งอันนี้ก็ให้พวกคุณดูเป็นตัวอย่างเนาะ เมื่อกี้มีคนเรียกร้องนะฮะ มีอะไรอีกบ้างอ่ะหน้ากากเสือนะฮะเปิดรอไว้พร้อมแล้วนะมวยปล้ำญี่ปุ่นมีใครเคยดูมวยปล้ำญี่ปุ่นไหม <laughs> มีไหม มวยปล้ำญี่ปุ่น เดี๋ยวนะ มวยปล้ำก็เป็นอีกหนึ่งกีฬานะครับที่เป็นคอนเทนต์ที่ในญี่ปุ่นนะคนสนใจกันเยอะนะครับอันนี้เป็นอาจารย์ไม่ได้เปิดเป็นการ์ตูนนะ เอามาเป็นมิวสิกวิดีโอนะครับมาให้ดูนะครับหน้ากากเสือนะ ถ้าใครดูหน้ากากเสือนี่คุณรู้เลยว่ารุ่นไหน <laughs> อย่าว่าแต่อาจารย์เด็กๆนะ การ์ตูนเรื่องนี้มันรุ่นพ่อรุ่นแม่อาจารย์เลยนะครับ รุ่นพ่อรุ่นแม่อาจารย์เป็นวัยรุ่นเลยนะครับเก่าเก่ามาก ถ้าพูดถึงนี่คนที่ดูหน้ากากเสือการ์ตูนเรื่องนี้นะ ต้องอายุประมาณ 40-50 อัพขึ้นนะจะรู้จักคำว่าหน้ากากเสือนะแต่ถามว่าคนรุ่นใหม่ดูได้ไหมก็ดูได้ฮะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นรุ่นห่างๆแล้วที่จะดูมันเป็นความน่าสนใจนะ ถามว่าแล้วถามว่าพอมันมีหน้ากากเสือในญี่ปุ่นมันมีไหมที่คนเล่นมวยปล้ำมีนะฮะ มีนะฮะมีคนมาตั้งเป็นชมรมสโมสร เล่นกีฬามวยปล้ำแต่ถามว่าเป็นอาชีพไหมมันเป็นอาชีพในญี่ปุ่นไม่ได้ครับเพราะญี่ปุ่นเรา อาจารย์ใช้คำว่าสังคมญี่ปุ่นเป็นสังคมปิดนะ ไม่ได้รับการยอมรับอะไรเรื่องพวกนี้มากนะ มันมีทั้งได้และไม่ได้อะแปลก บางคอนเทนต์ทำแล้วก็แปลก นะครับ ก็ต้องดูกันเป็นอย่างๆไปนะมันไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับ อ่ะส่งท้ายอันนี้ ก่อนที่จะเดี๋ยวจะจบของวันนี้นะฮะ ให้พวกคุณดูนะครับก่อนที่จะไปต่อเรื่องอื่น หลายๆคนเป็นนักกีฬาซอฟต์บอลเบสบอลหรืออะไรก็ตามคริกเก็ตอะไรนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับที่เขาทำขึ้นมา เบสบอล นะครับ มีทั้งซีรีส์ มีทั้งการ์ตูน มีทั้งภาพยนตร์ถือเป็นสื่อดิจิตอลไหมเป็นนะฮะปัจจุบัน มังงะนะฮะ ถ้าโรงเรียนอาจารย์เมื่อก่อนเรียนแล้วมีสาวๆเล่นอย่างเงี้ยอาจารย์คงเล่นเบสบอลไปนานละ <laughs> เป็นกีฬาอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นนะฮะที่ใครๆก็ล้มยากล้มยาก แม้กระทั่งฟุตบอลเจลีกพยายามจะล้มมาหลายปีแล้วก็ล้มไม่สำเร็จนะเพราะคนก็ยังรักกีฬาเบสบอลกันอยู่เพราะกีฬาเบสบอลเล่นกันโอ้โหเป็นไง ทุกหัวระแหงถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกว่าเล่นกันทุกอบตอ่ะ <laughs> คุณเข้าใจคำว่าอบตไหมอบตคือตำบลนะ เป็นกีฬาที่เล่นกันทุกตำบลนะครับฉะนั้นไม่ต้องแปลกครับทำไมใครๆก็สู้ญี่ปุ่นไม่ได้ หรือแม้กระทั่งกีฬาเช่นแบดมินตันนะ มีใครเล่นแบดมินตันไหม ที่อินโดนีเซียหรือมาเลเซียนะครับการที่คุณไปแข่งกับอินโดนีเซียหรือมาเลเซียเนี่ยคุณต้องเก่งมากเลยนะ เพราะที่มาเลเซียหรืออินโดนีเซียนะครับกีฬาแบดมินตันเล่นกันทุกตำหมู่บ้านเล่นกันทุกตำบลนะหรือแม้กระทั่งบาสเกตบอลนะ ถ้าคุณไปที่ฟิลิปปินส์อาจารย์ไม่เคยไปฟิลิปปินส์หรอกแต่มีเพื่อนเป็นคนฟิลิปปินส์เขาบอกว่า กีฬาเบสบอลนี่แม่งคือชีวิตของคนฟิลิปปินส์เลยครับ กีฬาอื่นพยายามเข้าไปแทรกไงก็แทรกยากมากเลยคนฟิลิปปินส์รับวัฒนธรรมมาจากคนอเมริกัน เพราะเมื่อก่อนคนอเมริกันมาอยู่ที่ ฟิลิปปินส์เยอะเพราะเมื่อก่อนฟิลิปปินส์เป็นฐานทางด้านทหารนะครับฐานทางด้านการเมืองทางด้านการทหารที่ฟิลิปปินส์ในเอเชียนะครับ คนอเมริกันก็ไม่ได้มาเพื่อถือปืนรบอย่างเดียวนะครับคนอเมริกันเอากีฬาบาสเกตบอลเข้ามาด้วย คนฟิลิปปินส์จึงเล่นบาสเกตบอลกันโอ้โห ลืมลำคนในอาเซียนเนี่ย ใครคิดจะล้มเนี่ย ยากมากคนฟิลิปปินส์เล่นบาสเก่งมากเนี่ยก็เป็นคอนเทนต์อย่างหนึ่งครับที่เขาพยายามสรรสร้างแล้วทำให้มันมีขึ้นมาเป็นสื่อดิจิตอลชนิดหนึ่งที่อาจารย์พยายามพูดให้พวกคุณฟัง อันนี้ให้ดูประมาณหนึ่งนะฮะ กลับมาที่เนื้อหาของเรา แวบหนึ่ง ก่อนที่จะปิดอันนี้ ถามว่าในโลกปัจจุบันเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะแอนิเมชันหรือการ์ตูนนะที่เป็นสื่อดิจิตอลได้อย่างอื่นๆนะครับเราก็มีเว็บ นะครับมีเกมเดี๋ยวนี้มีเกมอะไรนะเต็มไปหมดเลยให้พวกคุณเล่นเช่นปัจจุบันเนี่ยคอนเทนต์ทางด้านดิจิตอลที่เป็นกีฬาอย่างหนึ่งก็เช่นอะไร เกมแข่งรถ มีไหมใครชอบเกมแข่งรถเกมต่อสู้นะครับเป็นเกมมวยเกมพวกอะไรพวกนี้ที่พูดมาเป็นวิดีโออะไรเงี้ยปัจจุบันหาอ่านหาดูได้ง่ายมากเลย แต่ถามว่าความน่าสนใจเป็นอีกเรื่องนะครับ อาจารย์กำลังจะสอนพวกคุณโดยพื้นฐานว่าเฮ้ย ในตลาด ที่เขากำลังทำกันอยู่เนี่ย มันมีให้เห็นเป็นตัวอย่างแหละ แต่คุณจะต้องเอาไปคิดต่อ ต้องไปเลือกกันเอาว่าเฮ้ยแล้วเราจะอยู่จุดไหนของโลกใบนี้วะที่จะทำทางด้านสื่อกีฬาให้มันน่าสนใจและมันมีมูลค่าครับ เพราะอุตสาหกรรมพวกนี้มันเป็นอุตสาหกรรมเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมการใช้ลิขสิทธิ์ การทำอะไรขึ้นมาพวกนี้มันมีลิขสิทธิ์หมดครับ นะครับภาพรวมพวกนี้มันสามารถเอาไปต่อยอดอะไรได้เยอะเลยฮะอันนี้อาจารย์ก็พูดไปบ้างแล้วนะเมื่อสัปดาห์ก่อน มันต่อยอดเอาไปเป็นอะไรได้บ้างเช่น สินค้า นะครับเป็นการ์ตูนเป็นเกมอะไรพวกนี้เอาไปทำเป็นเกมก็ได้นะเช่นถ้าเกมที่มีมูลค่าอันดับต้นๆของโลกเกมกีฬานะเกมที่มันอยู่บนโลกออนไลน์แล้ว มีมูลค่าทางเศรษฐกิจเยอะมากอันนึงเลยก็คือถ้าผู้ชายก็น่าจะรู้จักนะ ฟีฟ่า นะครับหรืออาจจะเป็นชื่ออะไรนะเดี๋ยวนี้เขาใช้ชื่อว่าอะไรนะ PES ใช่ไหมหรือเปล่า อาจารย์ก็ไม่ได้เล่นว่ะ มีใครมีความรู้บ้างแลกเปลี่ยนกับอาจารย์หน่อยปัจจุบันเกมฟีฟ่าปัจจุบันเขาใช้ชื่อว่าอะไรที่เป็นปัจจุบัน เกมฟุตบอลนะครับ มีใครเล่นบ้างไหมฮะ ฮัลโหลฮัลโหลหลับกันหมดยัง
ฟีฟ่ายังใช้ชื่อเดิมครับ
ชื่อเดิมใช่ไหมครับยังไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ครับ
เกมฟีฟ่าเนี่ยเป็นเกมฟุตบอลนะเรานิยามว่ามันคือเกมฟุตบอลที่เป็นเกมหนึ่งในเกมที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงที่สุดอันดับต้นๆของโลก ถ้าไม่นับรวมเกมออนไลน์นะครับลูกไม่นับเกมออนไลน์พวก PUBG หรืออะไรพวกนี้อันนั้นมันเป็นเกมต่อสู้อ่ะอันนั้นเป็นเกมสงครามอีกเรื่องนึงแต่เรานับเฉพาะซีรีส์ที่มันเป็นกีฬานะฟีฟ่าเป็นหนึ่งในกีฬาที่มีมูลค่าสูงที่สุดอันดับต้นๆนะอีกอันหนึ่งก็คือเกมแข่งรถ พวกฟอร์มูล่าวันนะครับเสมือนให้พวกคุณไปเป็นนักแข่งรถใช่ป่ะอาจารย์เห็นพวกตอนติดโควิดเนี่ยพวกนักกีฬา F1 เนี่ย เขามาแข่งกัน ในโลกที่เป็น virtual นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในมูลค่าทางเศรษฐกิจที่เขาสร้างขึ้นมา คนก็ตามไปเล่นตามไปชมตามไปดู เยอะมากเลย ก็สามารถสร้างเงินได้เช่นกันอันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่หลากหลายที่ทำให้คุณสามารถเอามาใช้อะไรก็ได้หรือแม้กระทั่งถ้ามันไม่ได้มาเป็นเรื่องมาเป็น character ได้ไหม character ก็ได้ครับเช่น ทำท่าทำทางแต่ง องค์ทรงเครื่องให้มันน่าสนใจยังไงเป็นภาพยนตร์อะไรก็ว่าไปปัจจุบันเยอะครับ แต่ถามว่าพวกคุณจะสามารถจับจุดตรงนั้นเอามาใช้ในการผลิตงานของเราได้ยังไงโอ้อาจารย์ที่อาจารย์พูดมายกตัวอย่างมามันดูไกลตัวพวกหนูพวกผมมากเลย ไม่ได้แปลว่าใน16สัปดาห์ที่เรียนกันอาจารย์จะต้องให้พวกคุณไปสร้างอะไรอย่างนั้นนะอาจารย์กำลังยกตัวอย่างให้พวกเห็นว่าเนี่ยในตลาดที่เขากำลังทำกันอยู่เขากำลังพยายามทำเราจะสามารถหาจุดที่เข้าไปสู่ตรงนั้นได้ยังไงตามที่อาจารย์แชร์ให้พวกคุณดูตามสิ่งเรื่องนี้ เนี่ยอาจารย์กำลังพยายามชวนพวกคุณหาแรงบันดาลใจ หาแรงบันดาลใจที่จะเล่นเรื่องพวกนี้ทำยังไงกันดี ไปคิดกันเอาไปศึกษาเพิ่มกันเอาว่าตัวเองชอบอะไรและตัวเองถนัดอะไรที่สุด นะครับหาให้เจอนะครับอาจารย์ไม่สามารถไปบังคับใครว่าชอบอย่างนั้นชอบอย่างนี้ได้ไหม ก็คงไม่สามารถบอกได้ทุกคนมีความชอบของตัวเองชอบบาสชอบบอลชอบวอลเลย์ ก็เล่นเรื่องนั้นไปเลยลูก อย่างเหมียวชอบเรื่องวอลเลย์ก็เล่นเรื่องวอลเลย์ไปอย่างเดียวเลย อย่างสาภูมิบอกว่าชอบเรื่องเบสบอลเราไปเล่นเรื่องเบสบอลอย่างเดียวเลยได้ไหม นะครับหรือเราบอกว่าชอบมวยเราเล่นคอนเทนต์กีฬาเกี่ยวกับมวยอย่างเดียวเลยได้ไหมเราสร้างเรื่องพวกนี้ขึ้นมาอย่างเดียวเลยได้ไหม อันนี้ไปลองคิดดูนะฮะ ลองคิดดู โอเค วันนี้ประมาณนี้นะครับวันนี้จะมีการบ้านแล้วฝากทุกคนนะครับฝากทุกคนนะครับ ทุกคนไปลองทำคอนเทนต์นะฮะไปตั้งช่องทางที่อาจารย์พูดเคยเกริ่นไว้ครั้งก่อน ให้พวกคุณลองตั้งคอนเทนต์ขึ้นมานะฮะผ่านช่องทางทางด้านออนไลน์นะครับทางด้านดิจิตอลนะ3นะครับ3อัน นะครับ ไม่แน่ใจเหมียวฮัลโหลเหมียว เหมียวเอ้ยเหมียวเหมียวเหมียว
ค่ะอาจารย์
อาจารย์แจ้งไว้ใช่ไหมคราวก่อนเนอะว่าให้เราไปจับกลุ่ม
ใช่อาจารย์บอกว่าให้จับกลุ่ม
ใช่ เป็นไงผลจับกันได้ไหม
จับได้แล้วค่ะ
เป็นไงบ้างลองสักหนึ่งกลุ่มนะกลุ่มเหมียวทำอะไรลูก
ของหนูที่คิดกันในกลุ่มของหนูกลุ่มหนูจะมีสี่คนอาจารย์ให้จับกลุ่มละสามแต่กลุ่มหนูมีสี่ก็คือคุยกันว่า
อ่า ทำ
หนูอ่ะอยากจะเป็นแนะนำ กีฬาในมหาลัยของเราแบบเหมือนโปรโมทไปด้วย
อ่า
ก็คือจะทำทุกกีฬาเลยอะค่ะ ที่เลือกได้ถ้าทำทันนะคะ
อ่า คอหลักของเนื้อหาคอหลักก็คือเรื่องเกี่ยวกับกีฬาในมหาลัย
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคครับได้
ก็จะทำถ้าแบบคลิปแรกๆก็จะทำเป็นเชิงสารคดีที่รวมกีฬาเข้ามาสารคดีแนะนำอะค่ะรวมกีฬาเข้ามา
อ่า อ่าโอเคโอเค
แล้วก็อันหลังๆก็จะเป็นเกี่ยวกับการสัมภาษณ์
อืม
รวมถึงการสาธิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีอยู่ด้านใน
ใช้ชาร์จแบตอยู่ ถ้าแม่ก็เสียบไอ้นี่
อ่า
ด้วย
แม่ก็เสียบก่อนเลย
โอเคแต่คอหลักก็คือเน้นคอนเทนต์ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเราเนาะ
ดึงดึงจะได้ถอด ไอ้แบตหนู 40 กว่าเองอะ
ใช่ค่ะ
โอเคจ้าโอเคครับก็เดี๋ยวไง
ได้ ไม่เอาไม่เป็นไรแม่ดึงออกเลย
อาทิตย์นี้ลองไปเริ่ม ทำสักหนึ่งอันเนาะทำสักหนึ่งอันเริ่มตั้งเรื่องขึ้นมาแล้วกันว่าเราอยากทำเรื่องอะไรในงานแรกนะครับฝากนะครับทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะกลุ่มเหมียวนะครับทุกกลุ่มนะครับ เอาอีกกลุ่มแล้วกัน ใครจะเสนอตัวเล่าให้ฟังหน่อยเมื่อกี้กลุ่มเหมียวเขาเสนอตัวเล่ามาแล้วของสักกลุ่มหนึ่งมีใครกลุ่มหนึ่งทำอะไรบ้างครับ เอาใครดีธนาทัศน์ลูกอยู่กลุ่มใครธนาทัศน์ทำยังครับ ตั้งกลุ่มได้ยังตั้งกลุ่มได้ยังลูก
ครับผม ยังครับ
จับกลุ่มได้ยังอยู่กับใครมีคุยกับเพื่อนๆบ้างยังครับ
คุยไปแล้วแต่ยัง ไม่ได้คิดครับ
โอเคงั้นสัปดาห์นี้ฝากเนาะคุยกันในกลุ่มนะครับฝากทุกคนในกลุ่มนะครับว่าไปจับกลุ่มกันแล้วอย่าเพิ่งจับอย่างเดียวนะตอนนี้เริ่มต้องหา core หลัก อาจารย์เรียกว่า core business นะครับก็คือธุรกิจหลักที่เรากำลังจะทำในกลุ่มเนี่ย core business ของเราคืออะไรเมื่อกี้ core business ของเหมียวหลักๆเลยก็คือเขาจะทำกีฬาในมหาวิทยาลัย อย่างของธนาทัศน์อาจจะต้องไปคิดนะลูกว่า core business ธุรกิจหลักของเราที่จะทำในกลุ่มเนี่ยเราจะทำอะไร เช่นเราอยากเน้นคอนเทนต์เกี่ยวกับกีฬาทางน้ำกีฬา อะไรที่มันเป็นแปลกใหม่เช่นทำกีฬา extreme สมมุตินะถ้าเป็นกีฬาใหม่ๆเงี้ยเราจะทำอะไร สมมุตินะอาจารย์ยกตัวอย่างนะไม่จำเป็นนะหรืออาจจะเป็นเราจะพูดเรื่องคอนเทนต์เกี่ยวกับบอลกีฬาที่เกี่ยวกับลูกบอลอย่างเดียวเลย จับได้เยอะนะฮะกีฬาที่เกี่ยวกับลูกบอลเยอะไปหมดเลย เราจะเล่นอะไรไปลอง นะครับก็ สัปดาห์หน้าเนี่ยอาจารย์อยากให้ทุกคนมาลองคุยให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า คิดอะไรมาบ้างแล้วครับความคาดหวังที่เราจะได้เจอกันในอาทิตย์หน้าอย่างหนึ่งเลยอาจารย์อยากให้พวกเราในแต่ละกลุ่มนะครับ เล่าแล้วมีอาจจะมี present นิดหน่อยนะครับ อาจจะทำ PowerPoint หรือจะทำเป็นแบบ Word ก็ได้แล้วแต่เราสะดวกนะครับ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่า core business ของเราที่อยากจะทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เราจะทำอะไรกัน เอามาฉายให้เพื่อนๆเห็นหน่อยว่า สมมติ เราจะทำรายการหน้าตาประมาณนี้ออกทาง YouTube ออกทาง Facebook ออกทาง TikTok เราจะทำประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แต่ลองคิดกับเพื่อนๆมานะฝากทุกกลุ่มนะครับที่ใครที่เข้ามาวันนี้นะครับไปลองคุยกับเพื่อนๆหน่อยถามว่าจำเป็นต้องเป็นภาพจริงไหมที่มานำเสนออาจจะยังไม่ต้องเป็นภาพจริงก็ได้นะครับคุณไปหาตัวอย่างมาก็ได้แล้วก็มาแปะรูปแล้วก็พิมพ์หน่อย จะเขียนหรือจะพิมพ์ก็ได้แปะมาหน่อยแล้วก็มาเล่าให้อาจารย์ฟังให้เพื่อนๆฟังว่าอาจารย์ครับผมจะทำเนื้อหาเกี่ยวกับประมาณนี้ครับตลอด16สัปดาห์เนี่ยผมจะทำทั้งหมด กี่เรื่องกี่ตอน โดยยึดหลัก core business หรือธุรกิจหลักของกลุ่มผมเนี่ยผมจะทำแต่เรื่องนี้ครับ ขอฝากนะครับทุกกลุ่มนะครับช่วยทำนะฮะ ครั้งหน้าทุกกลุ่มต้องมีมาเล่านะฮะ นะครับก่อนจะเข้าเนื้อหาครั้งหน้าเนี่ยอาจารย์จะให้ทุกคนช่วยมาคุยให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า ผมจะทำเรื่องนี้เรื่องนี้ครับอาจารย์ แล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆช่วยกันดูนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาแชร์กัน เราเปิดใจนะฮะ อาจารย์ใช้คำว่าเราเปิดใจนะไม่ต้องอายนะฮะ การนำเรื่องพวกนี้ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะ เราทำกันเองดูกันเองตอนนี้10 กว่าคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่าอาย ผิดก็ว่าตามผิดเอ้ยกูว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า คุยกันได้เลยลูกอาจารย์ใหญ่พวกเรามีการแลกเปลี่ยนกัน นะครับอย่ากักกันครับการเรียนรู้คือการแลกเปลี่ยนกันไม่มีผิดไม่มีถูกครับ ผิดสำหรับคนนี้อาจจะถูกสำหรับคนนี้ก็ได้ นะครับ แต่ทำแล้วออกมามันเป็นการขายไอเดียเนาะ นะครับครั้งหน้าฝากด้วยนะครับเปิดคาบมาเช็คชื่อเสร็จซัดกันเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับ ขายไอเดียกันหน่อยอาจารย์อยากทุกคนมาขายธุรกิจหลักของตัวเองกันนะครับว่าจะทำอะไรในเทอมนี้ นะครับฝากทุกกลุ่มด้วยนะครับเหมียวจดไว้ให้อาจารย์หน่อยนะครับครั้งหน้านะครับ เราจะมาเริ่มเรื่องนี้กันนะครับในคาบ
ได้ค่ะ
ครับขอให้ทุกคนนะครับไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับดูจากสิ่งที่อาจารย์กำลังแชร์นะครับ วันนี้ที่อาจารย์พูด4เรื่องนี้นะฮะ current state goal strategy หรือ KPI ก็คือพูดง่ายๆแปลไทยก็คือ current state ก็คือศึกษาว่าปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยชาวบ้านชาวโลกเขาทำอะไรกันแล้วมันเหมาะจะทำไหม พอดูแล้วว่าชาวบ้านชาวโลกเขาทำอะไรกันเนี่ยมาอันที่2ก็คือ goal เนี่ย แล้วเราจะทำอะไรที่อาจจะเหมือนชาวบ้านนะแต่เราแตกต่างหรืออาจจะฉีกเลยทำไม่เหมือนชาวบ้านแล้วเป้าหมายของพวกคุณคืออะไรอ่ะ ที่จะทำคอนเทนต์เนี้ย พอได้เป้าหมายปุ๊บเราก็ต้องวางกลยุทธ์นะว่า พอผมจะทำเรื่องพวกนี้กลยุทธ์ที่ผมจะออกมาสู้กับคนอื่นเนี่ยผมมีเป้าหมายมีกลยุทธ์ประมาณนี้ครับอาจารย์ ผมจะทำคอนเทนต์ที่ถี่ๆหน่อยผมจะทำคอนเทนต์ที่มันเวอร์เวอร์ดูเหมือนแอนิเมะหน่อยผมอยากจะทำให้มันแบบเล่าด้วยความแบบมันๆตื่นเต้นเร้าใจผมจะใช้เรื่องของอะไรมาสู้อะไรก็ว่าไปผมก็วางกลยุทธ์มา แล้วสุดท้าย KPI ก็คือคุณก็วางมาเลยว่าคุณคาดหวังอะไรวะจากสิ่งที่คุณจะทำอ่ะ เช่น จนจบเทอมนี้อย่างน้อยสิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณคาดหวังว่าจะมีคนดูอย่างน้อยเท่าไหร่500คน มีแฟนเพจ500คนมีคนดูอย่างน้อย500คนขึ้นไปถ้าอาจจะ500น้อยไปเอา 1,000 คนเอา คาดหวังหน่อย ตั้งเป้าเลย ที่คุณจะมองว่ามันจะประสบความสำเร็จได้มันต้องมีประมาณเนี้ยครับอาจารย์มีประมาณเนี้ย 1,000 คนดูโอ้ผมถือว่าสำเร็จแล้วครับ ใช้ได้มีคนกดเข้ามาดูโอ้ 10,000 คน มีคนแชร์ต่ออย่างน้อยไม่น้อยว่าสัปดาห์ละ10 ครั้ง อันนี้เป็นตัวชี้วัดนะที่เรียกว่า KPI นะครับอาจารย์ฝากให้คุณไปลองคิดมาก่อนจินตนาการมาก่อนก็ได้ครับ การมีจินตนาการเรื่องพวกนี้มันทำให้คุณมีเป้าหมายในการที่จะเดินไป อาจารย์คงไม่ต้องมาชี้ให้พวกคุณหรอกเพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าพอคุณไปทำงานจริงๆแล้วคุณโดนบังคับให้ทำเรื่องพวกนี้แน่นอน เพราะไม่งั้นบริษัทเขาจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเอ้ยคุณมารับเงินเดือนเขาทำงานให้เขาเนี่ยเขาจะได้อะไรจากพวกคุณวะ อันนี้ฝากนะครับอันนี้เดี๋ยวคราวหน้าเรามาคุยกันแล้วเดี๋ยวค่อยๆมาแชร์กันเนาะว่าสิ่งที่เราคิดมันถูกไม่ถูกยังไงนะครับโอเคนะขอเช็คชื่ออีกหนึ่งครั้งนะว่าใครมาแล้วไม่อยู่แล้วนะฮะ วันนี้ต้องขออภัยนะอุปสรรคเยอะเหลือเกินกว่าจะได้คุยกัน <laughs> แชร์ ครับนัทถากรยังอยู่นะลูกเนาะไม่ไปไหนนะ นัทถากรยังอยู่ไหมหลับยัง